สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาดูสวนผักนะคะ สวนผักแปลงเล็กๆนะคะ ต้นหอมขึ้นแล้ว สูงมาก และอันกลางๆนี้จะเป็นลูกแดงๆ เขาที่เดนมาร์กจะเรียกลูก radish นะคะ ก็หรือจะเป็น เอ่อ ฟางตุ้ง เหมือนฟางตุ้งสีขาว อืม ต้นอะไรนะ อาจจะไม่ใช่ฟางตุ้ง เขาเรียกอะไรนะ แครอท แครอทอะไร หัว หัว หัวผักกาดขาว อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นผักสลัดค่ะ กำลังจะขึ้นนะคะ ผักสลัด ผักสลัดจะขึ้นนะคะ ปีที่แล้วก็ขึ้นงาม พอกินได้ พอทำเวียดนามปอเปี๊ยะทานนะคะ อันนี้ก็เป็นผักสวนผักเล็กๆ ย่อมๆทำเอง ไอ้ลูก ลูก radish เนี่ยมันจะขึ้นไวนะคะ เวลามันขึ้นเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในดิน แล้วมันก็จะก้านมันก็จะยาวขึ้นมา ส่วนอันนั้นจะเป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอม งามมากนะคะ เดี๋ยวจะทำอีกแปลงหนึ่งจะทำเฉพาะผักสลัดนะคะ คิตตี้ อันนี้เอาสระว่ายน้ำขึ้นมาแล้ว สระว่ายน้ำนะคะ คิตตี้เห่าอะไรอ่ะ มา ไปเห่ากระต่ายได้เหรอ มาเร็วๆ คิตตี้เห่ากระต่าย เห่ากระต่ายได้เหรอ ไปเลยเลยชิช คิตตี้ชิช ไปชิชเนาะ ชิช เล่นแวคานอีกเหรอ ในฮูโก้ขานกระต่ายนะคะ เอลชิช กระต่าย คิตตี้เอลชิชโน มีสระว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้ อุณหภูมิยังไม่ร้อนสักเท่าไหร่ แต่เราทำได้ได้ทำการใส่น้ำยาฆ่าเชื้อในน้ำนะคะ แล้วก็น้ำมันจะอยู่ได้นานนะคะ เมื่อวานไปซื้อมามันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อไป จะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อคิตตี้เดินไปเดินมา นี่จะเป็นต้นสตรอเบอรี่นะคะ โอ้ย ขึ้นแล้วนี่มาหนึ่งลูก นี่ต้นสตรอเบอรี่นะคะ ต้นสตรอเบอรี่ มาแล้วหนึ่งลูกนะคะ นี่คือต้นสตรอเบอรี่ อืม กิตติเข้าบ้านยัง ไปเข้าบ้านเร็วๆเลย มา นี่ไปได้ร่มคันเล็กๆมาอันหนึ่งค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อน พอออกมาดูสวนผักนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ